อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม
ขอเชิญร่วมงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อศรีธรรมราช ณ วัดบางยาง ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 7-11 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 5วัน5คืนชมฟรีมหรสพตลอดงาน
ไหนถ้ายังว่างยังโสดจะขอก็รีบขอนะจ๊ะ
ต้องรู้ก่อนว่าสินสอดเท่าไหร่ถึงจะไปขอได้
ไม่จำกัดอายุจ้ะ
7 พฤษภาคม 68 พบกับศิลปินใบเฟิร์น ไมค์ทองคำ
รับใจน้องแทนได้บ่ นี่เป็นคำขอ อายคงบ่เป็นคนใจ แข็ง เฟซใจของน้องบ่มีสำรองรออายมาเติมเต็มบ่ได้มาขี้ตัวเล่นเกมทุกห้องหัวใจยกให้อายเท่านั้น
และศิลปินดำรงวงศ์ทอง
มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอยแตกร้าวติดทากาวหลอกตาตรงไหน
8 พฤษภาคม 68 พบกับศิลปินเอกราช สุวรรณภูมิ
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วความหวังที่เคยเพลิดเพลวฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ มันเป็นอดีตไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่ ดีแล้วต่างคนต่างไปกลับมาทำไมทำไมต้องมา
9 พฤษภาคม 68 ศรสุพรรณโชว์
วงศรสุพรรณมาให้ความสำราญเอ่ยชอ อัญชันวงศรสุพรรณมาให้ความสำราญ
10 พฤษภาคม 68 พบกับศิลปินเอมหาหิง
อาจารย์ครับผมนอนไม่หลับกระส่ายกระสับหลับลงไม่ไหวตั้งแต่เข้ามาในรั้วมหาลัย ยังไม่มีหวานใจเลยสักคน
วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถเวลา 20 นาฬิกา
ใครเล่าหนอมารอเวียนเทียนเช่นเดิมไม่เปลี่ยน เวียนตั้งแต่ตอนนี้
เวียนเทียนตามประเพณีชาวพุทธไทยในวันวิสาขบูชาขึ้น15ค่ำเดือน7
11 พฤษภาคม 68 ชมวงดนตรีวงพัทลุง
บ้านน้องอยู่ไหน
บอกได้ไหมคนดี น้องเป็นเด็กใต้ไปนครศรี เมืองกระบี่หรือที่ไหน หรือน้องเป็นสาวชุมพรใส่บางอ่อนน่ารักอย่างนี้
จองร้านค้าวันอังคารที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้น เบอร์โทร 087-159-1064 คุณโต้ง
พี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา